ครับมื้อนี้ว่างๆครับพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศช่วงแลงๆภายในฟาร์มครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ บ่อแหนแดงอันนี้คือเป็นสภาพบ่อแหนแดงที่หลังจากที่เราเปลี่ยนผ้าปูไปเรียบร้อยครับตอนนี้แหนแดงขยายเต็มพื้นที่แล้วครับนะครับ แต่ปัญหาก็คือเรื่องของแสงสว่างครับ บ่ได้เฮ็ดหลังคาให้เพิ่นครับช่วงนี้เนื่องจากติดภารกิจออกด้านนอกนะครับ ก็สิมีใบไม้นะครับปลิวลงมาแน่นะครับเดี๋ยวต่อไปก็ต้อง เฮ็ดหลังคาใหม่ครับตอนนี้นะครับดึงสแลมใหม่ เอาครับพี่น้องเชื่อบ่ครับว่าบ่าวมอนยังเฮ็ดนาบ่ทันได้แล้วครับปีนี้นะครับอันนี้เป็นข้าวเหนียวแดงปลูกแบบอินทรีย์ครับพี่น้องเอามาเคาะเองเด้นะครับ เพราะว่าจะเอาเฟืองนะครับ มาไว้ ในการห่มต้นไม้นะครับภายในฟาร์มนี่แหละครับเอามาใช้ประโยชน์แบบนี้นะครับเพราะว่าหน้าแล้งนี่ สภาพน้ำหรือว่าสภาพดินมันแห้งนะครับ ก็เอาเฟืองจาก ข้าวนะครับที่เราปลูกเองนี่แหละนะครับบ่ได้สีนะครับเอามาฟาดเคาะเอานะครับ เป็นข้าวแบบอินทรีย์ ข้าวสำหรับใส่แหนมใส่ผลิตภัณฑ์ ของอมรฟาร์มเฮานี่แหละครับนี่คือประโยชน์หลักๆเลยครับเอามาใส่ เอามาห่มต้นไม้นะครับช่วงหน้าแล้งนะครับ เฮ็ดให้เกิดความชุ่มชื้นครับ ซึ่งต้นไม้ ที่ปลูกไว้ในฟาร์มก็มีหลากหลายครับมีฝรั่งกิมจูมี พุทรา นะครับอะโวคาโดนะครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดครับ กำลังแตกยอดแตกใบดีเลยครับช่วงหน้าแล้งนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับต้นใหญ่แล้วก็มีครับท่วมหัวละต้นนะครับสำหรับอะโวคาโดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า จะได้ผล อันนี้เข้าปีที่2ครับสำหรับต้นนี้นะครับเข้าปีที่2ความสูงของต้นกันนะ2 เมตรกว่าแล้วครับ มีส้มโอ สภาพพื้นที่นะครับช่วงนี้ก็หน้าแล้งครับ แห้งแหน่จักหน่อยนะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงนี้ครับ